มาทั่วลาน แต่ละลำเป็นลำแสงเดี่ยว เพื่อให้ความสว่างแก่ความเงียบสงบ อันน่ายำเกรง และมืดมัว เพื่อเผยให้เห็นอนุสาวรีย์ของผู้วายชนม์ เอาชนะเหนือภาพอันชวนให้ขนลุก ความสวยงามอย่างมากมาย ที่ทำให้ประสาทผวา เหมือนกับการถูกชำเลืองมองจากดวงตาอันงดงาม ท่านหันกลับมาที่แท่นบูชาทองคำตรงกลาง ภายในมีสิ่งที่ตอนนี้ท่านยังมองไม่เห็น มีเปลวไฟสีซีด ลุกอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีควันสีน้ำเงินจางๆ ม้วนตัวปกคลุมอยู่ข้างบน มันคือหินอ่อน หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ มีรูปร่างเป็นวงกลม คล้ายพระอาทิตย์ สูง